สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับ มื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะครับ ก็มีแนวทางเนาะครับเนาะ มาย่ามใดลงย่ามนั่นครับ ครับ เป็นเลขของหลานสาวครับ หลานสาวเกาหลีเนาะครับเนาะครับ ส่งมาให้เจ๊ลำไยเนาะครับเนาะ ก็สิได้พาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งนำเจ๊ลำไยล่ะครับ ครับ เจ๊ลำไยพารวยนะครับเด้อ ทางช่องครับ ผู้ใดได้ติดตามของช่องเจ๊ลำไยพารวยก็สิฮู้จักเนาะครับเนาะครับ เชียงยาพาเลาะก็สิได้ไปอัดคลิปนำเพิ่นล่ะครับ ช่วงนี้ครับ ก็มาตอนนี้ก็อัดตอนนี้แหละครับ ลงตอนนี้เลยเนาะครับเนาะครับ เป็นเลขดีเลขเด็ดเลขเด่นมาครับ จากเมืองเกาหลีนะครับเด้อ เลขลับเมืองเกาหลีครับ ผู้ใดได้เบิ่งช่องทางเจ๊ลำไยก็สิเห็นเนาะครับเนาะครับ ก็สิได้ไปอัดพร้อมกันนะครับ ครับ มีตัวใดแน่ครับ แนวทางของเพิ่นเป็นสูตรล็อกสูตรคำนวณของเพิ่นครับ เด่นมาตลอดครับ เด็ดมาตลอดครับ ครับ สำหรับเลขหลานสาวเมืองเกาหลีเด้อครับเด้อครับ ของเพิ่นก็มางามๆครับ ก็เพิ่นส่งมาตอนนี้ก็สิลงตอนนี้แหละครับ ครับ มันสิบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะ ครับ ถ้าว่าสิลงมื้ออื่นก็สิบ่ทันเวลาสำหรับผู้ติดตามเนาะครับเนาะ ติดตามทั้งช่องเจ๊ลำไยกับช่องเชียงยาพาเลาะครับ ก็สิได้เบิ่งไปพร้อมๆกันล่ะครับ ครับ เข้าไปเบิ่งตัวเลขนำเพิ่นเนาะครับเนาะ บาดนี้ครับ มีตัวใดแน่ครับ ครับ มื้ออื่นเช้าก็ยังสิว่ากันใหม่เนาะครับเนาะ ครับ ไปครับ เข้าไปเบิ่งนำเพิ่นครับ
ค่ะ มื้อนี้ก็เข้ามาเอาตัวเลขแนวทางนำกันล่ะค่ะ อันนี้ก็เชียงยาพาเลาะเนาะ เพิ่นก็มาเอาแนวทางปล่อยให้ FC ได้เบิ่งนำกันล่ะค่ะ นี่แนวทางของเพิ่นส่งมาให้ค่ะ เพิ่นก็ส่งมาให้เนาะ ก่อนหน้านี้เพิ่นก็ส่งลาวมาเรื่อยอยู่ค่ะ บางมื้อก็ได้ปล่อยลาว บางมื้อ มื้อใดเพิ่นบ่เอามาให้ก็บ่ได้ค่ะ มื้อนี้เพิ่นก็ให้รัฐบาลมาล่ะค่ะ รัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 ค่ะ งวดประจำวันที่ 1 เดือน 10 ค่ะ งวดประจำวันที่ 1 เดือน 10 ค่ะ 1 ตค 66 ค่ะ ตุลาเนาะ บ้านเฮาเนี่ยละง่ายๆ วันที่ 1 ตุลา วิ่งบน วิ่งบน อันนี้คือบนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ อันนี้คือวิ่งบน วิ่งบน 1 กับ 4 ค่ะ 1 กับ 4 1 กับ 4 เลขสามตัว เลขสามตัวเนาะเลขสามตัวก็9 9 4 5 2 7 4ค่ะ274 1 4 9 8 1 1 1 4 9 8 1 1 1 3 8ค่ะ ค่ะ เลขของเราเนี่ยก็จะเป็นเลขล็อกเลขคำนวณที่เราคำนวณออกมาล่ะค่ะ ก็จะมีเลขฝันแน่เนาะบางเทื่อ ตัวเลขก็จะหลายแน่จักหน่อย แต่เราบ่ได้ฟังคลิปก็บ่รู้คือกันค่ะ ว่าตัวใดเลขฝันเลขคำนวณเราก็จัดชุดมาให้ชุดเต็มล่ะค่ะ ชุดเต็ม9 4 5 2 2 7 4 1 4 9 8 1 1 3 1 3 8ค่ะ วิ่งบนหนึ่ง จับคู่มาให้ 4 1 4 5 4 9 3 8 1 1ค่ะ 3811ชุดบนค่ะ ที่นี่ก็จะมีเลขล่างค่ะล่าง ล่าง เลขล่างวิ่งไปที่เจ็ดค่ะ เจ็ด วิ่งเจ็ด เลขล่างไม่วิ่งเจ็ด วิ่งเจ็ด 71 72 72 9811ค่ะ เลขสามตัว เลขสองตัวเน้นไปที่ เลขสามตัว 149811 เลขสองตัว เลขสองตัว 41 ค่ะ 41 41 49 49 แล้วก็ 11 สองตัว สองตัวบนค่ะ สองตัวบน เลขกลาง เลขกลางเน้นหางเดียวค่ะ 71 เลขกลาง หางเดียว 71 ค่ะ หลานสาวค่ะ ค่ะ อันที่เขียนหลานสาวซื่อๆ บางคนก็สิบ่รู้เนาะ อ่ะ ใส่เมืองนอกให้พร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ หลานสาวเมืองนอก ผู้เพิ่นเคยส่งแนวทางมาให้ประจำล่ะค่ะ ตัวเลขของเราเข้ามาตลอดค่ะ บางเทื่อก็สิจับคู่บ่แม่น แต่ว่าเลขวิ่งนี่ก็บ่เคยพลาดเคยหลุดค่ะ เข้าตลอด ชุดนี้ตัวเลขสิเป็นจั่งใดกะพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เราให้แนวทางมาแล้วค่ะ เลขเล่ากะ สูตรคำนวณพิเศษล่ะค่ะ เข้าแม่นตลอด ทั้งเลขไทยเลขลาว แต่อย่าลืมเล่นออมสินนำเด้อค่ะเด้อ ของเราบางเทื่อมันไปออมสินค่ะ เราว่า เลขเรามันไปทางออมสินนำ หากท่านใดมักออมสินกะจับออมสินไว้เบิ่งเนาะ แนวทางรัฐบาลไทย กับออมสินล่ะค่ะ ชุดนี้เราให้วิ่งบน 1 กับ 4 จับคู่สองตัวมาให้ 41 45 49 38 11 เน้นไปที่ 41 49 11 ค่ะ สามคู่บน เลขสามตัว 945 274 149 811 138 เน้นไปที่ 4 149 811 สองคู่ ล่างวิ่ง 7ค่ะ เราจับมาให้สามคู่ 71 72 74ค่ะ ของเราสามคู่เด่นให้คู่เดียวค่ะ 71 71 ตัวเดียวเนาะ อันนี้กะแนวทางตัวเลขก็จะเห็นนำกันล่ะค่ะ
ครับ นี่เป็นตัวเลขของหลานสาวนะครับเด้อ หลานสาวเมืองนอกเมืองเกาหลีล่ะครับ เลขเกาหลีนะครับเนาะ งวดประจำวันที่ 1 ตุลา 66 ล่ะครับ วิ่งบนเพิ่นก็ให้ 1 กับ 4 ล่ะครับ จับคู่ก็ 41 54 49 38 11 ล่ะครับ กลมกับ 11 49 ครับ 41 ครับ มีอยู่สามกลมเนาะครับเนาะ สำหรับบนครับ ล่าง 7 ตัวเดียวครับ 71 72 74 ล่ะครับ กลม 71 เนาะครับเนาะ ครับ ครับ เลขสามตัวก็มี 9945 274 149 811 138 ล่ะครับ ครับ 811 เนาะครับเนาะ 811 กลม 149 ครับ อันนี้เป็นเลขหลานสาวเมืองนอกนะครับเด้อ ของเก๋ลำไยครับ เอากับเก๋ลำไยมาครับ เก๋ลำไยเป็นผู้สัมภาษณ์เนาะครับเนาะ ครับ เป็นผู้เอาตัวเลขมาครับ เสี่ยงยาพาเลาะก็เลยเอานำเก๋ลำไยล่ะครับ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ครับ ก็แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ สำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ทางช่องเสี่ยงยาพาเลาะนำครับ เพื่อสิบ่พลาดแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ หลานสาวเมืองนอก เมืองเกาหลีล่ะครับ ครับ ก็ขอให้เอฟซีอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับเด้อ ครับ โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะครับเด้อ พรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้รวยนำกันครับ พรุ่งนี้เฮามารวยนำกันเนาะครับเนาะ ครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ